สำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราสองคนก็ขอพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนบรรยากาศ จากริมทะเลย้ายขึ้นมาบนภูเขากันบ้างค่ะ ก็วิวก็จะเป็นวิวเขาด้านหน้าไปชมวิวไปได้เลยนะเนี่ย
แล้วก็มองวิวไปด้วยเพื่อนนี่ดูวิวดิ
แต่ว่าในครั้งนี้นะคะ จะเป็นการตั้งแคมป์วิวภูเขาใกล้กรุงเทพที่อากาศเย็นแทบจะตลอดทั้งปี ใช่
อากาศหนาว
เพราะว่าที่นี่อากาศแบบอากาศเย็นไง สายขับรถลุยๆ ต้องชอบที่นี่แน่ๆค่ะ เพราะเป็นลานกางเต็นท์กลางหุบเขาที่มีเสน่ห์และวิวสวยสุดๆ กับลานกางเต็นท์ช้อนเงินอะโวคาโด้แคมป์สวนผึ้งจังหวัดราชบุรี แต่ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปชมคลิปนะคะ ก็ขอฝากเพื่อนๆเข้าไปเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ และถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปชมคลิปกันเลย ทุกคนคะตอนนี้นะคะเรามาแวะกินข้าวกันนะคะ ก่อนที่จะเดินทางไปตั้งแคมป์กัน ในทริปนี้เราไปกันที่สวนผึ้งนะคะ แล้วร้านนี้เป็นทางผ่านแล้วเราก็เคยแวะมาแล้ว ก็ไม่ได้มานานมากแล้ว แล้วก็เชื่อว่าถ้าใครได้แบบเล่นโซเชียลดูทีวีก็จะต้องรู้จักร้านนี้แน่นอนนะคะ ร้านนี้ก็คือเป็นร้านครัวควันฟืนนะคะ 9 บาท เมนูที่เราสั่งวันนี้
นี่ วันนี้ก็จะมีพี่หนูมาจอยทริปด้วยคนหนึ่ง ดูยำดีกว่า
มีปูครับ
ดู9 บาทดิมีกุ้งมีปู
อันนี้ 9 บาท
อันนี้คือยำสามกรอบนะคะแล้วก็อันนี้ส้มตำทอด
ปูม้า ใช่ อ่า
เราก็สั่งเป็นข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดงแล้วข้าวหมูแดงก็ไม่ใช่ไก่กาละเล่นะ
มีครบทุกอย่างนะ
เนี่ย ใช่
มีไข่ มีหมูแดง มีกุนเชียงนะคะ
ขอบคุณครับ
นี่มาพอดี แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วย อันนี้จะเป็นเส้นเล็กแห้ง
ชามเบลเลอร์เลยเพื่อนอันนี้คือ9 บาททั้งหมดเลยนะ
ใช่ แล้วก็อันนี้ของพี่บิลลี่เป็น
อันนี้ก็จะเป็น
ข้าวหมูกระเทียม
ใช่เยอะมาก9 บาทนี่ทั้งหมดนี้กินยังไม่ถึง100เลยนะทั้งหมดนะ
ใช่ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาจะไปแคมป์ที่
สวนผึ้ง
สวนผึ้งเพชรบุรี ถ้าผ่านเส้นเนี้ย จากนครปฐมก็ได้อะกรุงเทพนครปฐมลงมาทางใต้
เพชรเกษม เส้นเพชรเกษม
เส้นเพชรเกษมก็สามารถมาแวะได้มาอุดหนุนคุณยายได้นะคะ
หรือไม่ก็ลองปักหมุดดูก็ได้นะครับ
ครัว ควันฟืน 9 บาท
ใช่ ตอนนี้เดี๋ยวขอเรากินก่อนดีกว่า
ใช่
You were always overthinking every little step that you would ever take.
ไล่มากกะเหรี่ยง
As we grew older, you couldn't stop tying yourself into way too many knots. Just relax and feel the flow. It's time for you to let it all go. Catch the waves as they're rolling in. Reach up higher and go follow the sun. Let the breeze come and drift away. Can you feel The fire as you follow, follow the sun. Settle down, just take a breath, and your worried thoughts will slowly fade away. Live in the moment, don't look back. Allow your heart to run free and you'll stay on track.
เฮ้เด ตอนนี้เราอยู่กันที่เซ็นทรัลบางกะม่านะคะทุกคนแต่ว่าร้านปิด งั้นเดี๋ยวมาตอนขากลับอีกทีนึงนะคะ เผื่อร้านจะเปิดนะจ๊ะ โอเคปะ งั้นเข้าร้านกันดีกว่า
อันนี้ป่ะ
นี่นี่
นี่
อ๋อทางขึ้นตรงเนี้ยเหรอ จอดตรงนี้
Catch the waves as they're rolling in. Reach up higher and go follow the sun. Let the breeze come and drift away. Can you feel the fire as you follow, follow the sun? Do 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 do.
จีดี ว้าว ถึงแล้ว นี่ สวัสดีค่ะ และอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่บางกะม่านะฮะ หรือว่าลานกางเต็นท์ช้อนเงินอะโวคาโด้แคมป์
ใช่แล้ว
ครับผมอยู่จังหวัดราชบุรี
ใช่แล้ว
ซึ่งเราก็เป็นคนจังหวัดราชบุรีเหมือนกัน
นี่ให้ทุกคนดูบรรยากาศนะคะ บริเวณด้านหน้าก็คือเป็นลานกางเต็นท์นะคะ พร้อมกับวิวแบบนี้เลย สวยมากลานกางเต็นท์จะเป็นชั้นๆนะคะ ด้านล่างก็สามารถกางได้นะคะ และตรงนู้นก็จะเป็นจุดชมวิวนะคะ นี่สามารถลงไปถ่ายรูปได้ด้วยนะ แล้วก็บนแคร่ตรงนี้นะคะ ถ่ายรูปได้ด้วยนะ วิวสวยมาก พร้อมกับไอ้น้องพาขึ้นมาใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะชื่ออะไรล่ะ ชื่ออะไร เหนื่อยเลย มากับน้องเคี้ยวกุดนะคะ โอเค งั้นทำอะไรต่อจ๊ะ
เดี๋ยวดูทำเลเหมาะๆก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวกางเต็นท์กัน
โอเค
ตอนนี้เดี๋ยวขอเก็บ footage แป๊บนึง
จ้า
พอวิ่งเสร็จแล้วก็มาหน้ารถ
ยังสังเกตได้ อยู่ทำคนเดียวทุกอย่างเลย ไม่ไหวแล้วต้องเปลี่ยนเป็น DAB โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็กางเต็นท์เซตของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือตั้งแต่ได้น้องเขี้ยวกุดมานะคะ แล้วก็มีบ้านหลังใหม่เนาะก็ใช้น้องแบบจุกๆไปเลย ให้คุ้มหน่อยทริปนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่ลานกางเต็นท์ช้อนเงินอะโวคาโดนะคะ อยู่ในเขตของบางกะม่าเนาะนี่บริเวณลานประมาณนี้เลย
ที่นี่นะฮะก็จะมีลานอยู่ประมาณ4ชั้นใช่ไหม
3
3ชั้นครึ่ง
ข้างบนน่าจะเป็นแบบที่นั่งเล่นนะคะ
ใช่แต่จริงๆก็สามารถกางได้นะทางฝั่งขวามือเรานะฮะ
ใช่
กางได้เหมือนกัน
คือลานนี้จะเป็นลานแบบขั้นบันไดนะคะ แล้วก็ชั้นเราจะเป็นชั้นที่ค่อนข้างกว้างนะคะ
ใช่
เหมาะสำหรับแบบเต็นท์ที่เป็นคาแคมป์เนาะ
ใช่ครับ
มากันแบบเป็นกลุ่มเป็นแก๊งกันเยอะๆได้เลยนะคะ ส่วนชั้นถัดไปเนาะก็จะแคบลงมาหน่อยนะคะ เหมาะสำหรับเต็นท์พื้น มีแคร่ยื่นไปนะคะ
เอาไว้ถ่ายรูปใช่
เอาไว้ถ่ายรูปนะคะ อีกชั้นหนึ่งก็เหมือนเขากำลังจะปลูกต้นไม้ แล้วก็จะทำแบบที่นั่งให้ด้วยนะคะ ชั้นล่างสุดนะคะ แล้วก็วิวก็จะเป็นวิวเขาด้านหน้า ส่วนฝั่งนู้นก็คือสวยอะ
อืม
ตรงนู้นน่ะวิวดีเลยอะ
มันเป็นช่องเขาไงตรงนั้นนะช่วงระหว่างที่เราอยู่แล้วตรงข้ามกับเรานะเพื่อนๆก็จะเป็นที่ยอดฮิตที่นึงเลยชื่อว่าอะไรนะตรงนั้น
บ้านไม้บางกะม่า ถ้าจะไม่ผิดนะ
บ้าน บ้านไม้ไผ่บางกะม่าใช่ไหม นู่นอยู่ตรงนู้นเลยเพื่อน
ตรงนู้นนะคะ
เราเคยทักไปนี่คือเต็มตลอดเลยตรงนั้น
ใช่
ไม่มีว่างเลย
แต่ถ้าเทียบกันนะ จากความรู้สึกที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ย รู้สึกว่าเราจะอยู่สูงกว่า มุมนู้นนะคะ
จะอยู่สูงกว่านะส่วนวิวก็คือเป็นวิวตรงข้ามกันดีกว่า
ใช่ อืม
เรามองเห็นเขาเขามองเห็นเราประมาณนั้น
ใช่แต่ว่าเขาก็จะอยู่แบบเยื้องออกไปตรงนู้นนิดนึง
ใช่แต่ว่าวิวตรงนี้ดีมากเหมือนอยู่ภาคเหนือนะ
นะคะ ใช่วิวตรงนี้ดีแล้วก็ที่เนี่ยเขาตกแต่งดีเขาปลูกต้นไม้แบบสวยงามนะคะช้อนเงินอะโวคาโดเนาะแล้วก็ตรงนู้นที่นี่เขาจะไม่มีไฟฟ้านะคะแต่ว่ามีห้องน้ำให้งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปชมห้องน้ำแล้วกันแต่ว่าจะบอกไว้เลยว่าตรงนี้สีขาวๆตรงนี้ที่คล้ายๆหลักกิโลก็คือเป็นห้องน้ำนะคะแยกชายหญิงเลย
เราเป็นห้องน้ำแบบ open air ด้วยเพื่อนนะ
อืม
ดีมาก
อยากบอกว่าเมื่อกี้ไปแอบเข้าห้องน้ำมาแล้วครั้งหนึ่งเปิดประตูออกมาก็คือเห็นวิวแบบตรงเนี้ยสวยมากถ้าตรงนั้นเป็นลานกางเต็นท์ก็คือแบบ secret เลยอะ
เราตอนนี้นะเป็นเวลาประมาณ5 โมงเพื่อนข้อดีของที่นี่คืออะไรป่ะแดดจะลงฝั่งทางนี้ไม่รู้ว่าทิศไหนไม่รู้นะ
ใช่ พระอาทิตย์ตกไง
พอตกปุ๊บทางนั้นภูเขาจะบังแล้วก็ทำให้ที่เราอยู่เนี่ยร่มไปถึงเขาฝั่งนู้นเลยเพื่อนเห็นไหม
อืม ใช่ก็คือจริงๆเรามาถึงตั้งแต่บ่าย
ผม
3ได้เปล่า
ประมาณ4 โมงนี่ว่า
เออ
ประมาณ 3 โมงครึ่ง 4 โมง
ก็คือตรงเนี้ย ไม่โดนแดดแล้ว
ไม่โดนแดดเลย
ใช่ก็คือร่มไปแล้วกางเต็นท์ได้แบบสบายมากเลยนะคะก็เดี๋ยวเราเซตของเสร็จเรียบร้อยแล้วประมาณนี้นะคะวันนี้มีพี่หนูมาด้วยก็มีเต็นท์พื้นหนึ่งหลังนะคะแล้วก็มีเต็นท์หลังคาของเรานะคะแล้วเดี๋ยวจะทำอาหารตรงกลางงั้นเดี๋ยวไปเตรียมตัวทำอาหารมื้อเย็นกันดีกว่า
นั่นแหละพี่หนุ่มหดเอาปลายเสาหดเข้าหาเต็นท์พี่หนุ่มก่อน เราตั้งใหม่แล้วก็ยกขึ้นไป อ่ะ ไม่หายแล้วนะหนูเก็บขวดไปนะ
ไอ้ซอกไอ้ใหญ่อะ
หมูสับอ่ะ
เออลืม
อยู่ไหนออกไปยัง
ยัง
9 องศาแบบไม่ใส่เสื้อกันหนาวด้วย
เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่อาหารมื้อเย็นของเรานะคะ
ว้าว
ตามสไตล์ Billy Channel ครัวไทยนะคะ
วันนี้เราก็จะมาธีมงานคือธีมงานเรียกว่าคนขี้เมาดีกว่า คนขี้เมาก็คือเวลากินเหล้าเสร็จอะเขาก็จะหาข้าวต้มกินไง
อ๋อ
เพื่อให้ส่างไง
โอเค ก็วันนี้นะคะเราต้มข้าวต้มเป็นข้าวต้มกุ้ยเนาะ กับข้าวก็จะมียำไข่เค็มนะคะ มองไม่เห็นไข่เลย
เน้นผักเน้นผัก
แล้วก็อันนี้คือยำปลานิลนะคะพี่หนูตกมาเองกับมือ
นะ
ใช่ครับกับมือ
แล้วก็ผัดผักบุ้งไฟแดงที่ไม่ได้แดงมากเท่าไหร่ แล้วก็เป็นกุ้ยช่ายขาวกับเต้าหู้อ่อน
ใช่
นะคะ
ประมาณนี้จริงๆข้าวต้มเนี่ยเหมาะกับอากาศแบบนี้มากเลยนะ
นี่ ใช่
อากาศหนาวๆไม่เชื่อว่าอยู่ราชบุรีมาตั้งนานนี้บางกะม่านี่อุณหภูมิตอนนี้อยู่ประมาณถึง20องศาไหม
เพราะว่าที่นี่อากาศแบบอากาศเย็นไง ไม่แน่ใจอ่ะ ป่ะ งั้นมาทานข้าวกันค่ะ เล่นอยู่ในนั้นอ่ะ
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะฮะก็เป็นเวลาประมาณ5ทุ่มแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนนะฮะมาชมบรรยากาศในตอนกลางคืนว่าบรรยากาศตอนคืนเป็นยังไงบ้างแล้วก็แสงไฟนะครับในแคมป์ของเราฮะจะเป็นยังไงบ้างนะครับในจุดที่เรากางเต็นท์นะฮะตรงนี้เราก็จะมีไฟนะครับของเรามาเองนะครับเพื่อนๆโอเคเมื่อกี้มันไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่อยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าใครที่จะมาที่ลานนี้นะครับก็พกไฟมาด้วยดีกว่าเพราะว่าที่นี่ไม่มีไฟฟ้าให้ส่วนที่ตรงนู้นนะก็จะเป็นทางเดินที่จะไปห้องน้ำอันนั้นคือไฟด้านหน้าห้องน้ำนะเวลาประมาณ5ทุ่มเพราะว่าที่นี่ไม่มีไฟฟ้าไฟทุกอย่างที่ใช้ที่นี่ก็จะเป็นไฟจากโซลาร์เซลล์พอเวลาแบตมันจะหมดนะไฟมันก็จะอ่อนลงเห็นไหมแล้วก็ตรงข้ามของเรานะครับก็จะมืดตึ๊บเลยตอนนี้นะฮะแล้วก็จะมีไฟของที่พักตรงข้ามนะฮะนั่นก็คือบ้านไม้ไผ่บางกะม่านั่นเองนะครับแล้วก็วนกลับมานะที่รถของเราแล้วกันนะครับตอนนี้ก็เตรียมตัวที่จะเข้านอนกันแล้ว นะครับ โอเคครับงั้นก็ประมาณนี้เลยกันนะฮะก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะฮะมาชมกันว่าพรุ่งนี้มันจะมีหมอกหรือเปล่าที่นี่อาจจะไม่ได้เป็นทะเลหมอกนะแต่อาจจะมีหมอกแบบปลายเขาบางๆนะแต่ว่าบรรยากาศตอนนี้ค่อนข้างดีมากอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้นะก็อยู่ที่ประมาณ 18-19 องศาได้เราพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่แล้วกันนะครับยังไงคืนนี้ก็นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night.
ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็อาบน้ำนะคะ แล้วก็เก็บของเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะคะ กับลานกางเต็นท์ที่นี่นะคะ ช้อนเงินอะโวคาโดนะคะ อยู่ที่บางกะม่าจังหวัดราชบุรีนะคะ
ก็ในสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินชมลานก่อนดีกว่าว่าที่เนี่ยนะฮะแต่ละลานเนี่ย มีความแตกต่างในเรื่องวิวแล้วก็เรื่องสถานที่กันยังไงบ้าง นะครับ
โอเคเริ่มจากด้านบนด้านบนน่ะจะเป็นที่นั่งพัก
ใช่
นะคะจะมีเปลไว้ให้ด้วยสามารถแบบไปนั่งเล่นนอนเล่นในช่วงกลางวันได้นะคะแล้วก็ที่เนี่ยเขาเปิดเป็นแบบสามารถขึ้นมาชมวิวได้ฟรีเลยโดยที่ไม่ต้องเสียเงินนะคะ
ใช่ครับ
ก็เริ่มจากตรงนี้เลยเมื่อคืนเรากางโซนนี้นะคะลานด้านบนก็จะเป็นแบบสนามกว้างๆเลยนะคะ
รู้สึกว่าร้านด้านบนเนี่ยจะเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดนะเหมาะกับมาครอบครัวใหญ่แก๊งใหญ่หรือไม่ก็เป็นรถคาร์แคมป์ประมาณนี้นะ
ใช่ใช่แล้วก็จะมีโต๊ะม้าหินให้ด้วยนะคะ แล้วสามารถเข้าถึงได้ทุกชั้นเลยนะจริงๆแล้วก็มุมเนี้ยทุกคนสวยมากมาเล่นชิงช้ามาถ่ายรูปได้เลยนะคะแล้วมองไปคือแบบโหเหมือนไม่ใช่ประเทศไทยเลยอะโคตรสวยเลยสวยมากๆร้านที่2นะคะก็จะแคบลงมาหน่อยนะคะเหมาะสำหรับเต็นท์พื้นนะแต่จริงๆแล้วอะรถก็สามารถลงได้เหมือนกันแล้วก็จะมีแคร่อันนี้จะเป็นแบบจุดชมวิวถ่ายรูปได้นะคะ
ใช่ ใช่จะมีอยู่2ที่ตรงนี้นะฮะ
ใช่แล้ว
แล้วก็มีดอกไม้สวยเลยเพราะว่าช่วงที่เรามาเนี่ยพี่เจ้าของเขาก็แบบเอาต้นไม้มาปลูกเรื่อยๆอยู่แล้วตอนนี้ก็เป็นโซนชั้นล่างสุดแต่ทางเนี่ยรถยนต์ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่ามันค่อนข้างชันเลยแหละตรงนี้แล้วก็ลื่นด้วยเผลอๆ
อาจจะลื่นได้นะคะ
ใช่ ช่วงฝนตกนี่ไม่ต้องสืบเลยเพื่อน
ตรงนี้เขาจะทำเป็นขั้นบันไดให้ลงไปเข้าห้องน้ำนะคะนี่แล้วก็เนี่ยลานเนี้ยจริงๆเต็นท์พื้นเหมาะมากเพราะว่ามันค่อนข้างจะกว้างและเห็นวิวได้แบบใกล้ๆเลยนะคะ
แล้วก็ใครที่อยู่ร้านเนี่ยข้อดีคือนี่ใกล้ห้องน้ำเพื่อน
ใช่แล้ว
ห้องน้ำอยู่นี่เองไปเดี๋ยวให้น้องหมิวพาไปดูห้องน้ำดีกว่า
ห้องน้ำที่นี่รูปเขาจะมี2จุดเนาะจะมีจุดด้านบนสูงสุดเลยตรงใกล้ๆกับที่นั่งพักที่เราบอกข้างบนที่มีเปล
ใช่
แล้วก็จุดนี้นะคะจะคล้ายๆหลักกิโลนิดนึงจะแยกชายหญิงนะคะเริ่มจากห้องน้ำหญิงก่อนนะอึ๊บ นี่
มาราชบุรีก็ต้องนี่เลยเพื่อนโอ่งมังกร
ห้องน้ำนะคะเขาก็จะมีโถจะเป็นโถชักโครกนะคะ
แต่ว่าเป็นแบบลาดนะเป็นแบบตักลาดเพื่อน
ใช่ตักลาด แล้วก็นี่อันนี้คือที่เนี่ยด้วยความที่มันเข้ามาลึกหน่อย
ใช่
เนาะก็จะไม่มีน้ำอุ่นนะคะจะเป็นน้ำที่แบบมาจากธรรมชาติเลยนะคะตักอาบตอนกลางวันก็คือเย็นสบายเลยเดินออกมาจากห้องน้ำคือวิวดีมากอะสวยสุดๆอะ
หรือว่า
ตรงเนี้ยถ้าไม่เป็นห้องน้ำถ้าทำเป็นแบบบ้านพักหรือที่กางเต็นท์แบบคือ top view ได้เลยอะ
จริงๆโซนตรงนี้ก็ดีนะใครมีเต็นท์เล็กๆนอนคนสองคนอ่ะมากางหน้าห้องน้ำได้เลยตรงนี้เพราะ
แล้วคนอื่นจะเข้ายังไงล่ะ
วิวดีสุดแล้ว
โอเคอันนี้ปิดไปก่อน แต่ว่าห้องน้ำอ่ะเขาจะเป็นไฟระบบโซลาร์เซลล์นะคะเพราะว่าด้วยความที่นี่จะไม่มีไฟฟ้าเนาะ
แล้วก็ช่วงไหนถ้าแดดไม่ดีอ่ะไฟก็จะหมดเร็วก็ให้เพื่อนๆเตรียมไฟฉายตะเกียงไว้แล้วกันเวลาเข้าห้องน้ำ
ใช่อันนี้ห้องน้ำชายนะคะข้างในก็คล้ายกันแต่ว่า ห้องน้ำชาย
นี่
จะมีหน้าต่างสามารถเทควิวได้เลย
ว้าว
นี่ สามารถแบบตักอาบอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วก็อาบไปชมวิวไปได้เลยนะเนี่ย
แล้วก็มองวิวไปด้วยเพื่อนนี่ดูวิวดิเราตะโกนออกไปว่าวิวสวย
ก็ ตรงนี้น่าจะเป็นที่ทำอะไรสักอย่าง
เหมือนเป็นที่ผึ่งจานอะไรประมาณเนี้ยแต่สำหรับในโซนล้างจานตอนนี้เราก็ยังไม่เห็นนะแต่เห็นไอ้ด้านบนเนี่ยจะมีแคร่อยู่ห้องน้ำด้านบนมีแคร่แต่ว่ายังไม่เห็นก๊อกน้ำเข้าใจว่าน่าจะเป็นการตักน้ำจากในห้องน้ำแล้วก็ออกมาล้างข้างนอกหรือไม่ก็ล้างที่ห้องน้ำด้านในกับพื้นอะไรประมาณนี้แล้วก็ทำความสะอาดให้ด้วย
หรือ ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าที่นี่เขาจะไม่มีถังขยะนะคะคือถ้าใครมาทำอาหารซื้ออะไรมากินอย่างเงี้ยก็รบกวนเอาลงไปทิ้งข้างล่างให้ด้วยแล้วกันเนาะประมาณนี้ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่นี่นะคะค่าบริการคนละ110
อารมณ์ประมาณนั้นไม่แน่ใจเหมือนกัน ใช่ครับ
บาท100 บาทจะเป็นของทางลานอีก10 บาทก็คือจะเข้าทางหมู่บ้านบางกะม่านะคะ
ใช่ครับเงิน10 บาทตรงนี้ก็เอาไปพัฒนาหมู่บ้านทางเข้านะอนาคตสัก 4-5 ปีอาจจะเดินทางง่ายขึ้น
ใช
นะครับแล้วก็ใครที่จะเดินทางมาที่นี่ก็แนะนำให้เป็นรถ
่
4 wheel นะแล้วก็ยกสูงถ้าเป็นขับ2ช่วงนี้ก็น่าจะมาได้อยู่แต่ว่าขอเป็นขับ2ยกสูง
ใช่เพราะว่า
ยางแบบอย่างน้อยก็ยาง AT MT หน่อยแล้วกัน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะร้านนี้สามารถเหมาลานได้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ราคาเหมาลานอยู่ที่ 2,000 บาท
โอ้ยถูกมาก
ถูกมาก
ถือว่าถูกมากเพื่อน
ใช่แล้วก็แต่ถ้าเป็นพวกวันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรเงี้ยเสาร์อาทิตย์ก็ 4,000
ใช่
แต่ถ้าเป็นที่อื่นเอาจริงๆนะเขาก็สตาร์ท 4,000 แล้วนะวันธรรมดาแต่ที่นี่คือ 2,000 นะคะ
แล้ววิวอย่างนี้เลยเพื่อนดูดิ วิวดีมาก
คุ้มสุด
ก็หลังจากนี้เพื่อนๆเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันไปที่เซ็นทรัลบางกะม่า
ๆครับ
นะเผื่อว่าวันนี้เปิดเพราะว่าเมื่อวานช่วงที่เราเดินทางมา
ปิด
เซ็นทรัลปิด
ใช่เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้จะเปิดไหมเนาะ
ใช่เดี๋ยวไปดูว่าเปิดหรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวไปหาที่จอดรถในเซ็นทรัลกันว่าจะมีที่จอดรถเปล่าวันนี้คนอาจจะเยอะเรื่อยได้ใช่ไหม
โอเคโอเค
เผื่อไปอุดหนุนพี่ปุ้ยหน่อยนะครับผม
โอเคค่ะ
ไปเซ็นทรัลกันดีกว่า
และหลังจากนี้นะคะพวกเราก็ออกเดินทางไปยังเซ็นทรัลบางกะม่าค่ะแต่โชคก็ไม่เข้าข้างเราเลยค่ะเซ็นทรัลบางกะม่าปิดนะคะทุกคนเราก็คงต้องปิดคลิปเพียงเท่านี้ค่ะฝากเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้พวกเรา2คนด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย